น้อง
พี่
เรียกจริง
เรีย ก วันนี้ทุกคน เพลงประกอบซีรีส์เขมจิราต้องรอดออกอีกหนึ่งเพลงแล้ววันนี้
ๆแน่
ก็เลย
มาอยากมา react ให้ดู
จะ ใช่อยากมาดูพร้อมทุกคนนี่ยังไม่ได้ดูนี่คลิปเพิ่งลงไปว่าวันที่
สี่กันยา
สี่กันยาเลย แล้ววันนี้วันที่หกวันเสาร์เขมจิราด้วย แล้วตอนนี้ อีกสิบนาทีเขมจิรา ดูสดก็อยากดูแต่ขอดูเพลงก่อนจะได้แบบว่า
จ่าย
อินกับอ่า
เอ่อ เนื้อเรื่อง
มันเนื้อเรื่องมากไปอีก นี่เพลง ชื่อเพลงว่า
ที่ โฮมขวัญ
โฮมขวัญ คนร้องคือคุณอ๊อฟ สุรพลนั่นเอง เป็นนักร้องที่ทุกคนเรียกร้องให้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเขมจิราเลย สุดๆมากคนนี้คนนี้แบบเขาแบบเป็น
โอ้ทำ
ร้องเพลงแบบแนวอีสานอะเออ
เนี่ยแหล่อีสานเนี่ยทำนอง
เออนี่นี่นี่มันเข้ากับเออบรรยากาศของซีรีส์เขาก็เลยแบบ ถูกคู่ถูกแนวมากมา เรามาเริ่มกันเลย
หนึ่งสอง
พนมมือมาตั้งไห
นี่มันมีอันนี้ด้วย
มีซับด้วย
ว้
อ่ะ
วางอกซ้ายและอกขวา
อ่าอุ้ยแบบอันนี้มากอีสาน
อีสาน
ระลึกถึงคุณพระบ
เนอะแต่อันเนี้ยใช่ไหม เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไมู่รู้เมื่อแต่หนูเห็นที่งานวัดบ่อย
ชา
อ่าเขาเรียกอะไรใครใครรู้บอกเราหน่อย
พระพุทธนำพาปัญญาความรู
มีมีมีนางแบบมีนาง้รำด้วย
พระธรรมนำคำสอน
อืม
สัจจาวร
เอาจริงพี่อยากรำอยู่เห่มือน
แต
อืม
<laughs> พี่อยากรำแบบถ้ามีเพลงแบบนี้พี่อยากจะรำไปพร้อมเขานั่นแหละ
ความจริ ง พระสงฆ์แทนความดีจริง ให้ใจนิ่งและทำตาม
อืม
เพลงแหล่
ให้ใจ
อ๋อ
นิ่งยึดถือทำตาม
พี่ว่ามันแปลกสำหรับเธอใช่ไหม <laughs> แปลกใหม่สำหรับเธอใช่ไหม
หนู ไม่หนูหนูเคยฟังแบบเคยฟังอยู่เพลงในแนวนี้
อ่า อุ้ยมา
เมื่อก่อนชอบนะหนูก็เมื่อก่อนหนูชอบเพลงอีสาน
เอ อ อืม
ก่อนจะไปอยู่เกาหลี
นี่ หล่อมากครับเข้าเข้ากับบรรยากาศมาก ใช่เลย อืม อืมใช่จังหวะนี้แหละ
จึง จึง
จริง
อันว่าสีสีสีหอดวันเวลาดีมีบายสีตกแต่งพร้อมคำมาก
จึง จึง นี่อันมาสี่สี่สี่แล้วนี่
อืม
ผู้เจ้าดอกไม้และธู ปเทีย
แคนมีเสียงแคนด้วยนะ
น
อืม
ย่อใส่พานนอมาไหวพร้อมคุณพระรักษารัตนไตรถึงฟ้าขอคู่บาเบิ่งแงงเจ้า
สีสดมากชอบ เบิ่งไง
ขอดวงแก้วบารมีครูผู้มีนวิชา
โอ้โห ปากลางบารี
นี่กลางอาณาเขต
มาปกปักรักษาผู้ข้าสิทธิผู้นี้ สถิตอยู่สันฟ้าวิมานนอหนใด มาปกเก้าเกตให้อยู่เย็นนอเป็นสุ
โอ้โห
ข คำสาปแช่งย่างกายเข้ามาขอให้ปลุกลุกขึ้นสู่มันได้ ให้พายเบียดบายนี
ได้ คนลุก
คนลุกเลยโอ้โห
โอ้ยอามนุษย์ทั้งหลายพูดผี
อ้ายน้องเข็ม
นี่
ที่บ่ดียามเห็นหน้าผู้ข้านี่ให้แลนลีให้ลา
ดึก อืม อันนี้เป็นเพลงประจำตัว
เป็นเพลง
ถ
ของพ่อครูป่ะ
อาจจะใช่เลย
อยลาถอยมาลายไป
ลาทอยมาลายไป
ตะกรุดแขวนคอไว้
นี่
ระลึกถึง
ระลึก
นี่
แทนความห่วงใย
เพลงพ่อครูได้เลย
จะปกป้อง ให้ปลอดภัยด้วยชีวา
นี่ เขินกับเพลงแหละได้ไงวะ
เพราะมี่บุญต่อกัน
นี เนี่ย
เฮาจึงได้พบพาจิตนำมา
อันนี้คือความในใจพ่อครูปะ
กายเดินตามให้ใกล้ใจ
ความในใจเป็นเนื้อเพลงอย่างนี้
เออเขียนออกมาเป็นเพลงฝาก
บุญสัมพันธ์สายแน่นจองหักทองอยู่เคียงข้างกัน สิบ่วางให้เจ้า มีพยันตราย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าให้เฮา
อื้อหือ
จากกันไกล เกี่ยวหัวใจ
เสียงชิงแบบ
ให้คงอยู
ติง
่บ่จากจร
ชอบชอบดนตรี
อิทธิฤทธิ์คุณพระธรรมครูอาจารย์หักหอมไว้
เนี่ยเพลงพ่อครูเพลงพ่อครู
คำสาปร้ายมาลายไป
ใช่เลยเนื้อเพลงประจำตัว
เน่
ละคร
อย่าปองร้ายเอิงเอิง
นี่
เจ้า เถิดนา
อืม ขุดออกมา skill การรำ
สมัยประถม
อ่าสมัยประถม เอออยู่มัธยมก็ยังได้เรียนอยู่ แต่ชอบสีสดมาก
สีอันนี้สด
แบบดูแบบดูสดชื่นมากอะ
สดมาก
ทางนี้
สาบ
นี้
อืม
ร้าย
เอาก็สร้างขาซ้ายข้างขวา
ตายไป
มาลายปาก
อย่าปองร้ายเฮิงเฮิง
โอ้โหพี่รอเพลงนี้ให้เต็มมาตั้งนานแล้วในที่สุดก็ได้ฟังเพลงเต็ม
เจ้า
มีอยู่ในซีรีส์ด้วยใช่ไหม
เถิดนา
น่าจะมีนะ เห็น เป็นเพลงเฮ้ย
แต่ไม่เคยได้ยินนะ
ไม่ใช่อันนั้นเพลงที่พี่อยากฟังเต็มเต็มคือเพลงผาบมารอะเออเอออีกเพลงหนึ่งอะอันนั้นน่าอยากอยากมากเลยอะอู้เขามีอันนี้ทุกเพลงเลย
อีกเออ อันนี้
แต่เว้ย จบแล้ว
ที่เพลงโฮมขวัญ
โฮมขวัญโฮมขวัญ คืออะไรแบบเรียกขวัญปะ
เป็นไปเนี่ย ไม่รู้เป็นภาษาอีสาน
เออน่าจะเรียกขวัญนะ
บอกไม่ถูก
เออ หยุดเลยก็ได้ มา
อ่ะ
จะบอกว่าไม่อยากแบบว่า ต้องเป็นเพลงประจำตัวพ่อครูแน่นอนเพลงเนี้ยเนื้อเออเนื้อเพลงมันดูแบบว่า
พ่อครูใช่ ฟังจากเนื้อเพลงอะนะ
แบบว่าเหมือนพ่อครูอะเหมือน
เขียน
เออเขียนเพลงให้เขียนเพลงสื่อออกมาเลยอะ <laughs> มันแบบว่าไอ้ท่อนที่แบบว่าตะกรุดแบบ แทนความห่วงใย
ที่เขา ใหญ่
เออ ให้เจ้าปลอดภัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย feel เหมือนแบบเป็นเพลงพ่อครูอะไม่คิดว่าจะมาเขินกับเพลงแหละ <laughs> ตอนแรกก็ลำอยู่ดี
แล้วแบบ เสียงดนตรีแบบวันนี้
ๆโอ้พอเนอะ
อ๋อ
ใช่แบบว่าแบบไทยสารแบบว่าจัดเต็มมาก เข้ากับซีรีส์ เขมจิราต้องรอด
ที่อยู่อีสาน
ใช่พื้นแบบพื้นหนังเขาเรียกอะไร background ซีรีส์แบบอีสานเนาะ
อุบลเนี่ย
บนใช่ แล้วก็แบบ สวยภาพสวย
สี
สีสด
สีเออสีเอ็มวีสดมาก
อ่าสวยสวยสวย เอ็ม วี แบบมีเพลงประกอบ ที่มีเอ็ม
กี่เพลงละ
วี ละที่มี เอ็ม วี ละสามเพลงละอ่าเราดูทั้งสามเพลงละคนละสไตล์เลยเนาะสามเพลงอะเพลงแรกเพลง
สามเพลง
ใจจงมั่น
อ่า
อ่าอันนี้ของที่ปางปังทิพย์ร้องอะพี่ว่ามันดูแบบ เป็นเพลงแบบไทยร่วมสมัยปะเขาเรียกไทยร่วมสมัยอะ
อ่าอาจจะใช่
เออใช่ใช่แบบร่วมสมัยอะ feel เพลงคู่อะ
เนี่ยเป็นเพลงคู่ของ
อ่า
พ่อครู
เออ
กับ น้อง
น้องเขม
น้องเขมใช่
ใช่ส่วนเพลงที่สองเพลงโกดำ อันนั้น feel เป็นเพลงแบบน้องเขมแบบแต่เป็นน้องเขมชะแบบว่า
อืม
ทั้งชาติอดีตทั้งชาติปัจจุบันเลยนะ feel
เนี่ย เนี่ยเป็นเพลงประจำตัวน้องเขม
เออ feel แทนใจส่วนอันเนี้ย
เป็นเพลงประจำตัวพ่อครู
เออแน่เลย เยี่ยมขอเพลงประจำตัวของชาญกับเจดเพิ่มด้วยได้ไหม <laughs> ขอขออีกสักสองเพลงได้ไหม
เนี่ยแบบอยากฟังเพลงไงนะที่เขาใช้
โอ้เพลงอยากใช่เพลงนั้นอะ
ฉากไหนนะ
ที่มันดูขลังๆหน่อยปะโอ้อยากอยากอยากให้ทำเพลงนั้นเพลงเต็มมากเลยอยากอยากให้ดูอยากทำอยากฟังเต็มเต็มอ่ะอืมแต่เพลงนี้ก็แบบ
เออ ใช่
ไม่คิดว่าจะแบบได้ฟังเร็วขนาดนี้ออกมา อีออกมาก่อน อี พี ที่ห้า
อ่า
วันนี้มี อี พี ห้าอุ้ยสามทุ่มแล้วทุกคนงั้นวันนี้ขอจบการ
เนี่ย
react ไปก่อนเพราะเราจะไปดูสดเขมจิราต้องรอด อีพี
จ้ะ
ห้า
ห้า
ขอบคุณทุกคนที่ ดูเพลง
โฮมขวัญ
อ่ะโฮมขวัญของ ร้องโดยประกอบโดย <laughs> อ๊อฟ สุรพลพูดผิดพูดถูกหมดละ ขอบคุณนะคะทุกคนอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไปแล้วทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆ